วันนี้จะรีวิว ตัดชุดผ้าทอนะคะ นี่ค่ะ ผ้าทอเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ที่ร้านตัด จะเรียบค่ะ ตรงตรงเกยตรงเนี้ยจะเรียบค่ะ ปลายนี่จะไม่ไม่ไม่เหลื่อมนะคะ แล้วก็จะเดินแล้วจะจะเนียนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเสื้อคอเต่านะคะ นี่ค่ะ เสื้อคอเต่า นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้พัน อันนี้ผ้าเหลือ แล้วลูกค้าขอเพิ่มตัวหนึ่ง ก็เอาสอง สองตัวนี้ สองตัวนี้มาผสมเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ยังได้ระบายหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็สวยดีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้จะส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ อันนี้เป็นผ้าลูกไม้ของลูกค้า อันนี้งานตัดของลูกค้านะคะ สวยไหมคะลูกค้า นี่ค่ะ เป็นผ้าเหลือจากสองตัวนี้นะคะ เป็นผ้าเหลือจากชุดนี้ แล้วเราก็เอามาทำเป็นเสื้อตัวนี้ได้อีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะ เป็นกระดุมปั๊มนะคะ ลูกค้าสนใจสั่งตัดได้นะคะ ที่ร้านรับตัดค่ะ ตัดผ้าทอผ้าไหม ผ้าธรรมดาก็ตัดนะคะ กางเกงก็ตัดได้ค่ะ ลูกค้าสนใจสั่งตัดได้นะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ นี่ค่ะ อันนั้นผ้ารอ อันนี้ผ้าขายนะคะ ตัดเสื้อขาย นี่ค่ะ ใส่ถุงไว้ กันฝุ่นค่ะ นี่เป็นผ้าขายนะคะ ทางร้านตัดขายค่ะ อันนี้ก็มีนะคะ สั่งตัดได้นะคะ ที่ร้านรับตัดค่ะ ผ้าทอผ้าไหมเป็นผ้าธรรมดา เครื่องแบบก็ได้นะคะ อันนี้ผ้าลูกค้า ผ้าม่านก็ตัดค่ะ นี่ อันนี้ ผ้าม่าน งานผ้ารับทุกอย่างค่ะ ลูกค้าสนใจสั่งตัดได้นะคะ ส่งให้ฟรีค่ะ ค่าส่งไม่คิดนะคะ นี่ค่ะ มีจักรหลายตัวค่ะ จักรอุตสาหกรรมนะคะ ที่นี่ใช้จักรอุตสาหกรรม ก็จะมีเครื่องปั๊มกระดุม ครบวงจรค่ะ ก็จะเป็นจักรโค้ง ลูกค้าสนใจสั่งตัดได้นะคะ ร้านคุณปานีค่ะ ร้านคุณปานีรับตัดเสื้อผ้า ผ้าทอผ้าไหมค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะลูกค้า